สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับบรรยากาศสดๆอยู่ของงัวพ่อวาน มีแต่เสียงงัวฮ้อง <laughs> ยังงัวอยู่สองตัว ตัวนี้ครับ เปิดราคางัวกำพร้าเด้อครับเด้อเป็นลูกเพศผู้ครับเป็นงัวผู้ครับพี่น้องครับงัวน้อย สามสี่เดือนนี่แหละครับสามสี่เดือนครับอ้วนๆครับ กำพร้าแม่ครับมือว่านครับกำพร้าแม่ครับยังแต่ลูกครับพี่น้องครับ เอาไปเพี้ยนเอาในเด้อพี่น้องกินหัวอาหารก็ได้เด้อกินหัวอาหารก็ได้ครับเอาไปหากินเอานมนี่บ่ป้อนก็ได้ครับ เพราะว่าได้สี่เดือนแล้วล่ะครับนี่ครับเพศผู้ครับพ่อบ้านเปิดไว้ครับ ราคาครับเก้าพันเด้อพี่น้องเก้าพัน ใครอยู่ใกล้เอารถมาใส่เอาครับ ส่งก็ได้ครับเก้าพันครับเอาไปเลี้ยงเลนพี่น้องเอาไปเลี้ยงเลน ง้อผู้ตัวใหญ่แน่อยู่ได้นี่สี่เดือน ประมาณนี้แม่เสียชีวิตเมื่อวานครับเนื่องจากขาดอากาศหายใจครับ ก็เลยกำพร้าแม่ตั้งแต่หน่อยครับ นี่ หน้าตาดีหนังหนาดีอยู่นะครับหนังหนาดี เชื่องดีครับถ้ามีหมูเอาไปปล่อยไว้น้ำหมูเด้อพี่น้อง ราคาเก้าพันบาทเท่านั้น สนใจโทรหาพ่อว่านได้เลยครับงัวน้อยครับเพศผู้ครับ หนังหนาๆเลยนี่ครับ หนังหนาๆย่านตาสะย่านตาสะ อ้าว อ้าว ปูนเบิ้งบันท้ายครับเบิ้งบันท้าย ใครสนใจครับสิโตน้องก็เอาน้องไปเลี้ยงไว้ในเด้อครับเด้อ เพราะว่านเปิดไว้เก้าพันเท่านั้นครับนี่ครับ งวดตัวละเก้าพันครับ เบิ้งครับเป็นงวดน้อยกำพร้าครับ เนื่องจากแม่เสียชีวิตเมื่อวานครับพี่น้องครับกะลิโตนเพิ่นครับ เอาไปเลี้ยงในเด้อครับพี่แข้งขาใหญ่ดีอยู่เด้ แข้งขาใหญ่ดีครับนี่ นั่นนะ เก้าพันบาทครับเก้าพันบาท ปุ่นพ่อว่านกำลังมาครับ สินำงัวหน่อยสาวหน่อยตัวนี้ไปส่งยโสอีกครับนี่ครับเลี้ยงนี่ครับ เลี้ยงนี่เอาไปส่งยโสครับสาวหน่อยตัวนี้ครับ สนใจโทรมาครับงัวผูน้อย กำพร้าแม่ครับกำพร้าแม่บ่ได้กำพร้าโดนนี่ครับกำพร้ามือว่านนี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเลย นี่ เง่าอัดลาดเง่าอัดลาดหนังนั่นนะ สนใจโทรหาพ่อว่านด่วนครับมือนี้มีมาฝากหนึ่งโตครับ นี่ ฝากหนึ่งโตครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ มามาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
ธันวาออกแล้ว
กำลังเอาสาวหน่อยไปส่งยโสครับ บรรยากาศช่วงค่ำหาโมงแลงครับหาโมงแลงเนื่องจากเจ้าของเพิ่นทำงานอยู่ครับ ว่าท่านได้มาอยู่บ้านก็พอดีเพิ่นมาพอดีกันครับ ก็เลยไปส่งคำแน่ครับไป ไปละไป ส่งอำเภอทุ่งนางโอก ย่าโอ้ยโดดสูงขนาดไปละไป ไป ไปขึ้นรถเร็ว ไปเร็ว ไปขึ้นรถ ไปเร็ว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  เอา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  ไปแล้วไป ไปแล้ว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 ไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปเร็ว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  จำหูจำหูไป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  ไป ไปเร็วเร็วบ่อยากไปครับพี่น้องครับบ่อยากไป บ่อยากไปบ่มีหมู บ่มีหมูเอาเหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อน ไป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  เหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อนเหี่ยวก่อน
เงี้ยว
เหี่ยวก่อน ไปบ้านน้องเป่า อำเภอเมืองจังหวัดยโสครับไปละไป ขึ้น ขึ้นไปอีก เอา ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอีก อันนี้ก็ร้านพ่อว่านนี่ครับกินข้าวโพดอย่างอร่อยอร่อยเลย อุ้ยเบิ่งหน้าตาแต่ละคน นี่ เอ้ากินพุละอันบ่นี่ แซ่บแห้งบ่ครับ อุ้ยแซ่บ <laughs> เดี๋ยวงัวขึ้นรถซอยพ่อว่านก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม